สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องเรียกว่าพิเศษข้าวขาหมูเพิ่มหนังเพิ่มมันค่ะเป็นเรื่องราวที่ดิฉันจะพูดถึง วิธีการใช้ชีวิตวิธีการทำคอนเทนต์ของไอ้ขาหมู ซึ่งมีหลายอย่างน่าสนใจแล้วก็ไม่แน่ไอ้ไหลอาจจะเลียนแบบเอาไปใช้บ้างก็ได้นะคะไปดูกันค่ะพิเศษ ใส่ไข่ข้าวขาหมู ค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดเดี๋ยวฉันพูดคร่าวๆก่อนนะคะ เอ่อในเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องลักษณะการเทคนิคที่ว่าไอ้ขาหมูนี่เคยทำมาหลายทีละไอ้เรื่องถูกข่มขู่แล้วก็คือไม่รู้ใคร ไม่รู้ว่าพวกเดียวกันเองหรือใครไม่รู้ละค่ะแต่ก็จะอ้างว่าเป็นคนของสาวิตรีกับเป็นคนของผู้ช่วยแจ๊สที่เข้าไปข่มขู่นะคะจากนั้นจากเรื่องข่มขู่วันนี้ก็จะมีเรื่องของตัวเองไปขึ้นศาลวันนี้มีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวก็มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องขึ้นศาลแล้วก็มามีเรื่องที่ว่า เขาอ้างตัวว่าเขาสายตรงได้รับเรื่องจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เกี่ยวกับ เรื่องที่ดิฉันไปร้องเรียนฉันเป็นคนร้องเรียนยังไม่ได้รับเรื่องอะไรแต่คนคนนี้อ้างท่านผอ.ป่าไม้หกว่าตัวเองได้รู้เรื่องมาไม่มาเพราะอะไรยังไง จากนั้นก็มีการพูดถึงว่าตัวเองเนี่ยได้ส่งคลิปไปนู่นไปนี่โดยที่ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับสิ่งที่คลิปกับสิ่งที่เขาสถานที่ที่เขาส่งไปแน่นอนที่สุด เจ้าหน้าที่ดาวอังคารค่ะ จากนั้นอันนี้มีการพูดถึงสาวิตรีเปิดเพลงดังอยู่แล้วก็คือฝากถึงผู้ใหญ่บ้านข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ไม่ทำตาม หนึ่งห้าเจ็ดนะอันนี้ไม่รู้ว่าเขาตัวเขาเองเขาข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านหรือบอกว่าสาวิตรีข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านถ้าบอกว่าสาวิตรีข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านมันคงไม่เป็นความจริงค่ะเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะคะ ค่ะเมื่อเช้านี้นายนทีใจบุญก็ได้ลงในโพสต์ชุมชนของตัวเอง ลงว่ามีคนแชทไลน์เข้ามาข่มขู่นะคะ ซึ่ง เขา ไม่เพียงแต่ที่จะลงในโพสต์ชุมชนเพราะลงโพสต์ชุมชนไม่ได้เงินเขาก็เอาเรื่องนี้มาพูดด้วยมาทำคลิปด้วยนะคะ แล้วปกคลิปก็บอกว่าเป็นคนของอีฐานดำอีดำแจ๊ะ ผู้ช่วยจอร์จ นั่นก็หมายถึงสาวิตรีกับเอ่อแจ๊ดว่าคนที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี เป็นคนที่สาวิตรีกับ แจ๊ดเนี่ยส่งไปข่มขู่เขา มุกเนี่ยไม่เคยไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกนะคะทำมาหลายครั้งแล้วซึ่งไอ้คนที่ เรารู้ว่าเขามีโทรศัพท์หลายเครื่องการที่มีโทรศัพท์หลายเครื่องก็จะทำลายได้หลายลาย แล้วก็จะสามารถใช้ เอฟ ซี ของเขาทำเป็นลายมาแล้วก็มาข่มขู่คือเราไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่ข่มขู่ตกลงแล้วเป็นใคร แต่ใครก็ได้พวกเขาเมคกันขึ้นมาเองก็ได้มาเขียนข่มขู่แล้วก็แคปเอาออกมาตรวจสอบ เอาไม่ใช่มาตรวจสอบแคปเอาออกมาแล้วก็เอามาประจานเอามาทำเป็นคอนเทนต์เรื่องราวแบบนี้ไอ้ไหลเคยทำมาก่อนแต่ไอ้ไหลเนี่ยไม่เคย เอาพวกนี้เอาแคปแชทเอาอะไรอย่างนี้มาแต่เคยมีเสียงของผู้หญิงแก่ ที่โทรมาคุยเป็น เอฟ ซี ตาชาญโทรมาให้ตาชาญไปบวชตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้มีการทะเลาะกันหรือการที่บอกว่าตัวเองโดนคนนั้นคนนี้โทรมาข่มขู่พอเปิดเสียงเข้ามากลายเป็นเสียงผู้หญิงแก่ก็แค่โทรมาทะเลาะเบาะแว้งโทรมาด่าทอว่าทำไมมึงเลวแบบนี้แต่มันไม่ได้มีการข่มขู่ผู้หญิงแก่อะไรจะไปข่มขู่เพราะฉะนั้นอีกไม่นานดิฉันว่า ถ้าไอ้ขาหมูมันใช้มุกนี้แล้วได้คอนเทนต์นะคะเดี๋ยวไอ้ไหลจะต้องเอาบ้างแต่ก่อนนี้ใช้อะไรใช้ไก่ข่มขู่ค่ะเมื่อไหร่ไก่โดนหมากัด ก็จะบอกว่านี่โดนข่มขู่มีดราม่าทีไรไก่ตายทุกทีแล้วก็ทำให้คนด่าไอ้พวยกันละเนระนาดจำได้ไหมคะตอนนั้น เดี๋ยวนี้ถ้าวัวเป็นอะไรก็จะพูดทำนองว่าสาวิตรีเป็นคนทำ สาวิตรีอย่างนู้นอย่างนี้สาวิตรีใส่ร้ายใส่ความ ถ้ายอดวิวของไอ้ไหลไม่ดีขึ้นเพราะตอนนี้อ้อนขออุ้ยขอกดไลค์เจ็ดร้อยหน่อยสิอย่างนู้นอย่างนี้คือขอทุกอย่างขอทุกอย่างเพราะว่ารายได้ตกลงมากๆมากๆอาจจะเล่นมุกนี้ค่ะเดี๋ยว อีก้อยจะต้องช่วยทำแชท แล้วก็ส่งไปแบบเนี้ยเป็นการข่มขู่แล้วให้ไอ้ไหลแคปเอาออกมา เอามาลงในคลิปไปนั่งทำคลิปแล้วเนี่ยเห็นไหมมีคนมาข่มขู่คนของอียานคนของอีฐานดำคนของนั่นนู่นนี่ข่มขู่ถูกข่มขู่ ดีไม่ดีนะคะ ช่วงนี้มันเอาคลิปครอบครัวมันที่นั่งดินทานั่งโสเลชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยเอามาเปิดแล้วก็นั่งพูดระแวงอุ๊ยไอ้ไหลจะโดนไหมนี่ไอ้ไหลจะโดนไหมนี่เผลอๆจะมีการ ทำแชทปลอมว่าเจ้าหน้าที่มาข่มขู่ก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวจะมีการทำแชทขึ้นมาแล้วก็มาบอกว่านี่โดนเจ้าหน้าที่ข่มขู่โดนใครไม่รู้ข่มขู่น่าจะเป็นสายลับน่าจะเป็นคนในเครื่องแบบมาข่มขู่ไม่ให้เปิดโปงขบวนการเพราะคลิปที่มันจะเปิดเนี่ยไอ้ คลิปที่พร้อมเอาขึ้นศาลที่จะให้พวยเอาขึ้นศาลได้เนี่ยเป็นคลิปที่เน้นหนักไปที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ คอยดูนะคะ อีกไม่นานไอ้ไหลจะเอาแชทว่ามีเจ้าหน้าที่ไลน์มาข่มขู่ให้หยุดพูด เพราะเป็นคอนเทนต์ที่ขายได้แบบไอ้ขาหมูทำ ค่ะวันนี้มีคดีของไอ้ขาหมูกับเมโกะนะคะศาลอาญารัชดา ที่ก่อนหน้านี้ในวันที่สิบเจ็ดมันไปประกันตัวไว้ก่อน นั่นก็คือ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบพิจารณาคดีได้ยินว่าน่าจะ จบเพราะว่ามีการรับสารภาพอะไรยังไงหรือเปล่าซึ่งไอ้ขาหมูเองเคยพูดว่าทำผิดก็จะรับสารภาพแล้วก็ค่อยไปดิวเรื่อง ทางแพ่งเอาก็คือเรื่องค่าเสียหายนะคะ วันนี้ไอ้ขาหมูก็ไปรับสารภาพอะไรเรียบร้อยแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมเงิน จ่ายค่าเสียหายก็จะทำคลิปรัวๆวันนี้เจอใครวันนี้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้สารพัด จากนั้นก็บอกว่ามีการพูดถึงเรื่องสาวิตรีเปิดเพลงดังถ้าผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่จัดการสาวิตรีที่เปิดเพลงดัง ไอ้ขาหมูบอกว่ามันจะไปร้องหนึ่งห้าเจ็ดผู้ใหญ่บ้าน ชาวกกอก แม่แหลม ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายคุณคิดยังไงคะ กับคนที่ไม่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้เป็นคนที่ได้รับความเสียหายเดือดร้อนรำคาญจากตรงนั้นเลยตัวเองไปเปิดคลิปดู คลิปเขา แล้วก็เอามานั่งพูดขู่ผู้ใหญ่บ้านตอนนี้กลายเป็นชาวบ้านกกอกผู้ใหญ่บ้านกกอกอยู่ใต้อุ้งตีนของไอ้ขาหมูเหรอไม่ทำตามที่มันสั่ง มันจะไปร้องหนึ่งห้าเจ็ด นี่เหรอคะคนที่คุณอ้าแขนรับ ว่าเขามาช่วยชาวบ้าน เขากำลังหยุมหัวผู้ใหญ่บ้านอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ผู้ใหญ่บ้านได้ทำหน้าที่ ของผู้นำหมู่บ้านอย่างชัดเจน ในการเรียกร้อง ให้ลูกบ้านตัวเองเพราะลูกบ้านตัวเองถึงจะตกเป็นผู้ถูกร้องเรียนแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้อง สิทธิไม่ให้ใครมาระเบิดไม่ให้ใครมาถ่ายภาพถ่ายอะไรเขาผู้ใหญ่บ้านยืดอกกล้าหาญไปคุยกับเจ้าหน้าที่ ว่าลูกบ้านฉันพร้อมให้ความร่วมมือนะ แต่ไม่ยอมให้ใครมาถ่ายคลิปมาเอาเสียงไปทำคอนเทนต์อย่างเด็ดขาดเดี๋ยวจะเป็นประเด็นต่อเนื่องนี่คือผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่อย่างองอาจ พอทำหน้าที่อย่างองอาจไม่ถูกใจไอ้ขาหมูกับบุมน้อยร้อยเอ็ด เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ถ้าไม่ทำอย่างนี้ถ้าไม่ทำอย่างนั้นถ้าไม่ไปเล่นนี้นี้ ฉันจะร้องหนึ่งห้าเจ็ดผู้ใหญ่บ้าน ดิฉันคิดว่าผู้ใหญ่บ้านรู้และไม่กลัวหรอกค่ะเพราะไอ้ขาหมูไม่สามารถจะไปร้องอะไรได้ได้แต่มานั่งขู่ทำคอนเทนต์เหี้ยๆ แต่ต่อไปมันจะเข้ากกอก ได้ไหม ชาวกกอกจะยังต้อนรับมันอยู่ไหมคะ มันออกมาถอนงอกเล่นงานสหายจำลองของดิฉัน ออกมาข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านออกมาข่มขู่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ออกมาเนรคุณชาวบ้านที่เขาเคยอ้าแขนต้อนรับมัน ถามหน่อย ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับยายอุ่นไม่สบายเนี่ย ส่งเงินส่งทองอะไรไปช่วยยายอุ่นบ้างไหมแต่ก่อนไปทำคอนเทนต์กับยายอุ่น กับนางขาเบียดตั้งเท่าไหร่ ดูดคลิปเข้ามาโอ้โหผู้ใหญ่บ้านทำดีมันเป็นเรื่องปกติค่ะ ผู้ใหญ่บ้านทำถูกต้องแล้ว ลูกบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรโดยเฉพาะเป็นคนเฒ่าคนแก่คนที่คนทั้งหมู่บ้าน ให้ความเคารพนับถือ ก็ไปเยี่ยมเยียนกันอันนั้นเป็นเรื่องดีเรื่องถูกต้องมาก ไม่ได้มีใครห้ามเลยดิฉันสนับสนุนตัวดิฉันเองก็เป็นคนเข้าไป แสดงความเป็นห่วงเป็นใยให้คำแนะนำเรื่องเตียงเรื่องอะไรยังไงแล้วดิฉันยังบอกกับ ทางลูกหลานอีกว่า ไม่ต้องอายคุณพวกคุณมี เอฟ ซี ถ้าคุณคิดว่ามีของใช้จำเป็นของใช้ที่สิ้นเปลืองใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งต้อง ใช้กันไประยะยาวเนี่ย ต้องการใช้อะไรเขียน list รายการปักหมุดเอาไว้นะคะ เอฟ ซี คนไหนเห็นมีแรงช่วยได้อยากช่วยอ่ะ ผ้าอ้อมสัก กล่องหนึ่งมันไม่ได้แพงอะไรมากมาย นมบำรุงกำลัง อาหารบำรุงกำลังอะไรประเภทนี้เขียนไว้ค่ะ ปักเอาไว้คนจะได้รู้ว่าคุณเดือดร้อนอะไร พี่น้อง เอฟ ซี คน ไม่ว่าจะฝั่งไหนถ้าเห็นก็คิดว่าเออนึกถึงยายอุ่นไอ้เรื่องอื่นเราลืมกันไปเลยเราไปช่วยกันทำได้ค่ะดิฉันสนับสนุน แต่ในขณะที่คนที่อ้างว่าเข้าไปช่วยชาวบ้านชาวบ้านบอก ใครจะมาช่วยชาวบ้านอ้าแขนต้อนรับรับทุกความช่วยเหลือแต่นี่เขากำลังข่มขู่ใครเขากำลังข่มขู่ผู้นำหมู่บ้านของคุณถ้าแค่มีคนเปิดเพลงเสียงดัง ถ้าผู้นำหมู่บ้านไม่ไปจัดการไปเล่นงานฉันจะร้องหนึ่งห้าเจ็ด ถ้า แม่ผู้ใหญ่โดนไอ้นี่ร้องหนึ่งห้าเจ็ดด้วยเรื่องนี้บอกนะคะเดี๋ยวดิฉันช่วยเต็มที่ แล้วที่ปกคลิปนะคะเขียนว่าส่งเสียงดังรบกวนนะกระต่ายอีต่ายเองมันยังไม่พูดอะไรเลย อีต่ายเองมันยังไม่ได้พูดอะไรเลยไปเดือดร้อนแทนเขาทำไม ถ้าอีต่ายมีปัญหาก็ให้อีต่ายไปคุยกับพี่สาวไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านฝากผู้ใหญ่บ้านมาเตือนก็ได้ให้คนในกกอกเขาจัดการเรื่องของเขาเองไม่ต้องเสือกตัวมึงเองมึงเอาเรื่องจัดการเรื่องของตัวเองให้ได้ก่อนดีกว่าไหม สาวิตรีพาลูกไปหาหมอกลางดึกเพราะลูกไม่สบายกลางดึกสองทุ่มอุ้ยขึ้นเลยอยู่ตั้งนานทำไมมึงไม่พาไปพาไปสองทุ่ม แล้วตัวมึงล่ะลูกมึงเกือบจะคอเส้นเลือดขาดตายเพราะไปซนจนกระจกบาดเนี่ยกระจกในห้องน้ำของโรงแรมเขาแตกเปลืองไปหมดเนี่ย มึงก็พาออกไปตอนกลางคืนมึงยังถือกล้องเนี่ยมึงไม่ขึ้นบ้างเหรอ แล้วจะบอกให้นะถ้ามึงขึ้นนักสำหรับแม่ที่ไม่ดูแลลูกมึงไม่ขึ้นเหรอลูกอีเถิกหลังค่อมขัดนั้นกูบอกมาเป็นปีว่าพาลูกไปหาหมอมันไม่เคยพาไปเลย อ้างเป็นพันธุกรรมอยากจะให้ลูกหลังค่อมเหมือนมันเหมือนยาย อย่างนั้นเหรอมึงไม่ขึ้นบ้างเหรอเรื่องแบบนี้ เอาถ้าพูดกัน ถ้ามึงจะมานั่งเล่นสาวิตรีในเรื่องราวอะไรแบบนี้เนี่ยนะ กูก็ไม่ต้องเกรงใจใครไหมใช่ไหม จะมาบอกบูลลี่เด็กก็มันครอบจริงแม่หลังมันอะแล้วบอกแม่มันเท่าบอกมันเคยสนใจไหมตอนนี้ไปอยู่ไหนนู่น พอมีเวลาว่างก็พากันไปเที่ยวอุ้ยไปช่วยชาวบ้านช่วยคนนู้นคนนี้ลูกมึงมึงไม่ช่วยเลยเนาะ แทนที่จะพาไปหาหมอดูซะว่ามันมีปัญหามันจะมีปัญหาในภายภาคหน้าไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้รักษาได้ไหมทำอะไรได้ไหมประคับประคองได้ยังไงเด็กยังต้องโตต้องชักร่างสูงต้องแบกน้ำหนักต่อไปหลังจะทำยังไง บอกยังไงก็ไม่ฟัง เอฟ ซี ตัวเองบอกก็ไม่ฟัง อายเหรอ อายเหรอที่จะทำสิ่งที่ดีที่แม่ควรทำสาวิตรีพาลูกไปหาหมอและในตอนกลางวัน คิดว่าดีขึ้นแล้วแล้วมันกำเริบขึ้นอีกเขาขับรถไป ดูแลลูกคนเดียวคนพวกนี้ยังเอามานั่งด่า ไม่พาไปก็ด่าพาไปก็ด่า พอพาไปก็หาว่าทำคอนเทนต์เพื่อจะให้คนไปด่าพ่อมัน นี่มันเป็นแบบนี้จริงๆค่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆคอนเทนต์ของพ่อที่ไม่เคยได้ใส่ใจลูกอย่างจริงจัง ผัวที่ไม่เคยใส่ใจเมียครอบครัวที่ อยู่ด้วยกันแต่แตกแยกเป็นสิ่งเสี่ยง ออกมานั่งวิพากษ์วิจารณ์อีดำแจ๊ะ ไปมีคนนั้นคนนี้หนุ่มบ้านนู้นมันแต่ เมียมึงแล่นไปหาผัวถึงต่างประเทศอ่ะ มึงได้พูดอะไรไหม สาวิตรีเป็นโสดตอนนี้สาวิตรีจะไปมีอะไรใครหนักกระบาลอะไรเหี้ยมึงไปดูเมียมึงดีกว่า เมียมึงยังเป็นเมียมึงอยู่มึงยังแต่งงานจดทะเบียนกันอยู่ปล่อยให้ไปมีผู้ชายใหม่ได้ยังไง มึงระวังนะ ระวัง มาของขึ้นกับเรื่องของคนอื่นมึงน่าจะของขึ้นกับตัวมึงเองด้วย ลูกเหี้ยอะไรวะปล่อยแม่ชักตายคาคลิปไอ้พวย เวลาแม่ยังมีชีวิตอยู่ เอาแม่มาเป็นขี้ข้าเลี้ยงลูก ยามแม่ตาย ตายเดียวดายจริงๆมึงเคยได้สนใจอะไรไหม ทุกวันนี้ไปทำบุญไปอะไรให้แม่มึงบ้างไหม เคยไหม กูเห็นแล้วกูฟังแล้วกูก็ของขึ้นลูกเหี้ยอะไรวะปล่อยแม่ชักตายขาคลิปไอ้ป่วย นึกมานึกไปแล้วเริ่มสงสารป่าไม้เขตหกแล้วนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้ไอ้ไหลบอกว่ามันส่งคลิปทั้งหมดสิบห้าคลิปมีคลิปของสาวิตรีที่ด่าพ่อด่าแม่คลิปของทนายสมเกียรติที่ด่าคนนู้นด่าคนนี้คลิปของอีบาที่ด่าพ่อด่าแม่ไอ้ไหลนู่นนั่นนี่ส่งไปให้ป่าไม้เขตหกดูพฤติกรรม เขาเป็นป่าไม้นะคะ ดูแลเรื่องลูกป่าแม่ลูกป่า ดูแลเรื่องป่าผลิตภัณฑ์จากป่า การใช้พื้นที่ป่า เขาไม่ได้ มาดูแลเรื่องใครหมิ่นประมาทใครด่าพ่อล่อแม่ใครใคร เอาพรบคอมอะไรอย่างนี้เข้าไป ถ้าเมื่อไหร่ ฉันด่าป่าไม้เขตหกค่อยส่งไปให้ดูว่า อีนี่ด่าเจ้าหน้าที่นะครับ หรือว่า ถ้าเมื่อไหร่กูด่าพ่อมึงแม่มึงมึงค่อยส่งไปให้ดูมั้ง แต่มันไปเกี่ยวอะไรกับป่าไม้คะเขาบอกอุ้ยเจ้าหน้าที่ดูแล้วอึ้งเลยมันเกี่ยวอะไรกับป่าไม้เขตหก มึงจะบอกว่าป่าไม้เขตหกจะต้องเอาเรื่องสาวิตรีแน่ๆเพราะว่าสาวิตรีเป็นคนเลวด่าพ่อด่าแม่ หรือป่าไม้เขตหกจะไม่รับเรื่องร้องเรียนของอียานเพราะอียานเป็นคนเลวด่าตาชาญยายสมควร มึงเอาอะไรส่งไปแต่กูสงสารเพราะว่าที่มึงอวดว่ามึงสายตรงหาผอ.ป่าไม้มึงส่งคลิปกูไปมึงได้รับรู้ว่าป่าไม้เขตหกอธิบายว่าทำไมไม่ไปลงพื้นที่ตามที่กูร้องเรียนเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ กูเลยส่งไปถามป่าไม้เขตหกว่าทำไมคนคนนี้เขามาอ้างมีเบอร์ส่วนตัวกับผอ.ใครมีปัญหาเรื่องที่ดินโทรเบอร์นี้ไปมาถามเบอร์เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไปเคลียร์ได้กับผอ.โดยตรง เรื่องที่อียานไปร้องเรียนไอไหลเนี่ยทางป่าไม้เขตหกได้อธิบายกับ ไอ้ขาหมูแล้วว่าไม่ไปเพราะอะไรอะไรยังไงเพราะไอ้ขาหมูได้ส่งคลิปที่อียานเป็นคนเลวอยู่นั้นไปให้ป่าไม้เขตหกดูดิฉันไปถามว่าจริงหรือที่ชายคนนี้พูดเขาอ้างชื่อและเขาก็อ้างว่าพวกคุณติดต่อทางเจ้าหน้าที่สำนักงาน หน่วยหกเนี่ย ได้แจ้งกลับไปกับเขาว่าจะไม่ลงตามที่ดิฉันร้องเรียน เพราะนั่นโน่นนี่ดิฉันเอาลิงก์คลิปไปให้ดูตัดปกคลิปไปให้ดูแล้วก็อธิบายว่า ดิฉันได้ฟังแล้วดิฉันไม่สบายใจเพราะรู้สึกว่าเป็นการแอบอ้างฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นความจริงแปลว่าเรื่องที่เราร้องเรียนไปเจ้าหน้าที่รัฐไม่สนใจเลยและจะเปิดแพลตฟอร์มให้ร้องเรียนทำไม เราเป็นคนร้องเรียนเราไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรเลย แต่ทางฝ่ายหน่วยงานกลับเอาเรื่องราวพวกนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าฉันเขียนคำร้องเรียนอะไรอย่างไร ตรงนี้ มันทำให้ดิฉันและประชาชนที่ได้รับรู้รับฟังรู้สึกไม่มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ดิฉันยื่นไปป่าไม้เขตหกจริงๆนะคะ เขาจะรำคาญไม่รำคาญเป็นเรื่องของเขาถ้าเขา ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่จะบอกและก็จะเตือนให้ไอ้ขาหมูเนี่ย เลิก อ้างสักทีหนึ่ง ถ้าผอ.ป่าไม้หกเจ้าหน้าที่ป่าไม้หกยอมให้ขาหมูเอามาแอบอ้าง ดิฉันก็จะส่งรายงานไปอย่างนี้เรื่อยๆถ้าไม่มีผลไม่มีคำตอบอะไรยังไงเดี๋ยวรายงานในเพจเนี้ย มันจะเข้าไปอยู่ ในส่วนกลางค่ะ นี่ค่ะคือภาพที่ดิฉันส่งไปให้ป่าไม้เขตหกแล้วก็ลิงก์ของคลิปนี้ส่งไปให้ป่าไม้เขตหกดู ให้ดูให้ฟังว่ามันสมควรไหมยังจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้อีกไหมเขาเคยเข้าประชุมกับคนพวกนี้เขาเคยเห็นคลิปที่คนพวกนี้เอาการประชุมมาทำคอนเทนต์โดยเฉพาะดิฉันเน้นว่าคนพวกนี้เป็นยูทูบเบอร์ที่มีรายได้จากการทำคลิปทำคอนเทนต์และคอนเทนต์ของเขาตอนนี้ก็คือเขาเข้าถึงเขาเส้นใหญ่กับป่าไม้เขตหก อยากรู้อะไรอยากอะไรยังไงถามได้สั่งได้ คุยได้ มันคืออะไรคะ คุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หน่วยงานหน่วยบริหารหน่วยใหญ่ของคุณเปิดแพลตฟอร์มให้มีการร้องเรียน เพื่อให้ดูว่าพวกคุณทำงานโปร่งใสใครร้องเรียนมาคุณพร้อมตรวจสอบ แต่พอชาวบ้านชาวช่องร้องเรียนคุณกลับไม่สนใจ เอาเรื่องร้องเรียนที่คนหนึ่งร้องเรียนเอาไปคุยกับอีกคนหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้เขาเอามาเมาส์เป็นคอนเทนต์อียานมันอย่างงู้นอียานมันอย่างนี้ทำอย่างนี้ ถูกต้องแล้วหรือ ถ้าป่าไม้เขตหกได้เห็นการกระทำเหล่านี้ของนายคนนี้แล้วยังนิ่งเฉย ดิฉันถือว่าสิ่งที่นายคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงว่าเขาเข้าถึงป่าไม้เขตหกอยากได้อะไรอยากรู้อะไรสั่งได้เรียกได้ เคลียร์ได้ ถ้าไม่มีการตรวจพื้นที่ของไอ้ไหลจริงๆตามที่คนคนนี้พูด ดิฉันจะร้องเรียนไปที่ส่วนกลางค่ะเพราะการร้องเรียน ของในป่าไม้เนี่ยมันมีการร้องเรียนที่สองแบบคือหนึ่งพบการกระทำผิด คนอื่นกระทำผิดต่อ กฎระเบียบของป่าไม้สองก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้กระทำผิดเอง ดิฉันจะร้องเรียนไปในจุดนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่ให้คำตอบไม่มีความเคลื่อนไหว คุณเรียกหาข้อมูลนั้นข้อมูลนี้จากนั้นคุณเอาข้อมูลที่คุณได้รับไปให้ผู้ชายคนนี้ออกมาพูดด่าทอคนที่ร้องเรียน มันเป็นเรื่องที่ หน่วยงานราชการไม่ควรทำ ค่ะออกจากศาลแล้วก็มาขึ้นไลฟ์จากนั้นก็ซอยไลฟ์มาทำคลิปค่ะ แบบเดียวกันกับของไอ้ไหลนะคะก็ คือจากที่อย่างที่เขาพูดคือเขาพูดถึงเรื่อง ไปเจอทนายเคโลน่าจะเป็นทนายอะไรที่ชื่อกบดิฉันก็ยังมองไม่ออกว่าทนายคนไหนเป็นทนายดาวติ๊กต็อกอย่างนู้นอย่างนี้อะไรของเขานี่นะคะ เออ เหมือนกับเป็นทนายของฝั่งตรงข้ามของคู่ความของเขาแต่เท่าที่ทราบเท่าที่ประเมินตัวเขาเองเขาเคยพูดว่าเขาจะยอมรับความผิดเพราะเขาผิดจริงแต่ไปสู้แพ่งเอาเพราะฉะนั้นวันนี้ในคดีอาญาไอ้คนนี้ สารภาพผิด แต่จะพยายามไปสู้แพ่งขอความเห็นใจเพราะโดนเรียกไปสามแสน ก็จะพยายาม ไล่เบี้ยเขาว่าแล้วคุณน่ะทำอาชีพอะไรคุณโด่งดังอะไรยังไงคุณถึงมาเรียกสามแสนอย่างนู้นอย่างนี้คุณมีสิทธิ์อะไร ยิ่ง สิ่งที่เห็นก็คือว่าไม่ได้สำนึกผิดแต่ยอมรับสารภาพ เพราะอยากจะมาไกล่เกลี่ยเรื่อง ค่าสินไหม คุณคิดว่าศาลมองไม่ออกเหรอคะตรงนี้ ศาลมองไม่ออกเหรอ พยายามจะบีบคั้นคือ ตัวเองได้จากการเอาคลิปเข้ามาแล้วก็ไปหมิ่นประมาทเขาอะไรหลายๆอย่างได้จากตรงนั้น มาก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  ถ้าเป็นดิฉัน ดิฉันจะตอบ ว่าอาชีพอะไรของของตัวคนที่ถูกที่เสียหายเนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอกแต่มันสำคัญกับว่าคนคนนี้ทำมาหากินกับการสร้างความเสียหายให้คนอื่น เพราะว่าเอาคลิปมาถ้าจะโดนฟ้องโดนอะไร มันก็คุ้มมากกว่าเพราะได้ไปแล้วไม่รู้กี่แสน ตั้งแต่เอาคลิปเข้ามาแล้วตั้งแต่พอเริ่มโดนคดีเรื่องอะไรก็ทำคลิปทำคลิปทำคลิป เอายอดพวกนี้ไปให้ศาลดู ว่าเขามีรายได้จากการที่ทำให้ฉันเสื่อมเสียตั้งเท่าไหร่เพราะตรงนั้นไอ้รายได้ตรงนั้นมันควรจะเป็นของฉัน แล้วถ้า ไม่ลงโทษให้หลาบจำ สมมติเขาได้มา แสนห้า แล้วก็ศาลให้จ่ายสักแค่ห้าหมื่นเขาก็ยังได้กำไรอยู่อีกแสนหนึ่งเพราะฉะนั้นงวดหน้าเขาก็จะทำแบบเดิมเพราะยังได้กำไรทุกครั้ง ถึงแม้จะสุ่มเสี่ยงบางคนไม่ฟ้องก็รอดไปถ้าคนไหนฟ้องก็จ่ายเงินไปแต่จริงๆแล้วตัวเองยังได้กำไร ตรงนี้แหละค่ะที่ศาลจะมองว่าคนคนนี้ ใส่ร้ายใส่ความทำความเดือดร้อนให้คนอื่น เป็นการทำมาหากินเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวว่าไอ้คนที่ถูกใส่ร้ายใส่ความน่ะดังหรือไม่ดังอะไรยังไงมึงมีอาชีพอะไรมึงมาเรียกสักขนาดนี้ แต่มึงน่ะมีอาชีพใส่ร้ายทำให้คนเสื่อมเสียเพราะฉะนั้นรายได้ที่มึงได้จากการทำตรงเนี้ย ควรจะเอาไปเยียวยาคนที่ถูกมึงใส่ร้ายนั่นแหละค่ะ ดิฉันว่างวดนี้สามแสน อาจจะได้เต็มถึงไม่เต็มสองแสนได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคนคนนี้ได้จากการใส่ร้าย คู่คดีของเขาเนี่ยมากกว่านั้นอีก